ตรงนี้บ่ได้ต่อ เคยได้ลงงมเทื่อนึงแล้ว ต้องโยนไปทางพุ้น อ้าว ปลาโดดออก ได้อยู่ ได้อยู่ ตัวน้อยตัวใหญ่เท่านั้นล่ะ ชุบ ว้าย สองตัว ออกบ่ ออก มีดึงที่ยังไงนี่ เอา บ่เค็มดอก มันเป็นน้ำกร่อย มันบ่เป็นน้ำทะเล รอบนี้ได้สองตัวนะครับ รอบนี้
ปลาซิวอ่าว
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 ขอบฝั่ง ลองขอบฝั่งมึง
ปลาซิวอ่าว
ขอบฝั่งมีปลาบ่ เฮ้ย มีเสยอะ โดดโดงเดงโดงเดงนะ เฮ้ย กระสอบยังวะนี่ เสานี่ เบาๆ ฮะ เว้ย หมอคางดำ ดำ ข้อคางดำปึ๊ดเลย
นั่นผมเอา
เฮ้ย พี้สองตัว พี้ตัวหนึ่ง
ผมเอาไปใส่ตู้ปลาเนาะ
นี่ นี่ อีกตัวหนึ่ง
ผมเอาใส่
ไปแล้วเสา เอามานำเฮ็ดหยัง ฝาก็ยังว่าอยู่ โอ้ย ทีหลังเอาฝาถิ่มไว้รถเด้อ อย่าเอามาฝานั่น เฮ้ย โยนฝั่งไปฝั่งคุณอีกทีหนึ่ง โอ้ บ่ค่อยบานเลยวะ มันโยนบ่ถนัด ฮะ บ่เดียว ไปมันก็ไปเลย เอา ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ รอบนี้ หมอคาง อู้ ตัวใหญ่ หมอคางดำสาม คางขาวเหรอ <laughs> คางขาวหรือคางดำดิ
คนบ่หว่านบ่เปียกเนี่ย คนเก็บปลา
ไปนั่งอยู่ใกล้เว้ย ออกก่อน สั่นแล้วก่อนค่อยเข้าไป ไปนั่งอยู่ใกล้แล้วก็เปียกตัว เอ้า หลายตัวอยู่เลย นี่ หมอคางดำ นี่ไง โอ้ คางดำหมดเลย เซาเอาเบิด เอาไปตาก เขาเจ้าใส่หยังวะ ใส่ด่างวะ